อุรสาเดี๋ยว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 โอ๊ยรอพี่ก่อนจะไปไหน
นี่ ปล่อยเลยนะ นี่ไหนว่าเป็นคนป่าคนเขาไงคนป่าคนเขาบ้าอะไรที่แท้เนี่ยก็ชื่อว่าสยมเป็นลูกของเจ้าขุนเครือรัตน์นี่เอง
จะไปไหน
สนุกมากไหมเอ้าออกมาทำไมอ่ะ
อ้าว
แก้วจะได้เล่นกันสะดวกสะดวก
แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้
อ้าวแล้วลิเกที่ไหนแต่งตัวไม่เหมือนผมหรอก
หยอกย้อนเลยนะ
ย่อย่อ
ฮะ
อุรสาใจเย็นๆก่อน
รักแล้วจะมาหลอกกันทำไมเนี่ยฮะ
ก็พี่มีเหตุผล
ปล่อยเลยนะ
ที่พี่ไม่กล้าบอกว่าพี่ชื่อสยมเป็นลูกของพ่อขุนเครือรัตน์พี่กลัวว่าอุรสาจะไม่ยอมรับรักพี่ยังไงล่ะ
แล้วก็ใช้วิธีนี้ไงยังไง
อะไร อะไรอะไรยังไง
นั่นไง
ใช้วิธียังไงยังไงอ่ะ คนเชียงรายก็พูดแบบนี้เหรอ
ฮะ ก็ใช่นะสิ
สอนพี่หน่อยสิ
โกรธแล้วไม่ต้องเลย
พี่ละมางอมางองมางอนะ
ไม่ต้องมาง้อเลยนะไม่ตลกด้วย
เนี่ยอุรสา อารมณ์ดีแล้วใช่ไหมไปถ้างั้นกลับเมืองงายกันไปเลย
ไม่
ก็กลับไปเมืองงายไง
อุรสาไม่ไปเมืองไงพี่นั่นแหละต้องกลับเชียงรายกับอุรสาไป
จะให้พี่ไปไหน
เชียงราย
ไม่ไปหรอก
ทำไม
พี่ไม่อยากเจอท่านลุงขุนสงคราม คนอะไรไม่รู้ ใจร้ายใจดำเหลือเกิน
ก็เหมือนกันนั่นแหละอุรสาก็ไม่ไปกับพี่
ทำไมถึงไม่ไปกับพี่อ่ะ
เพราะว่าอุรสาไม่อยากเจอครอบครัวของพี่ไง
ทำไมครอบครัวพี่ทำไม
แล้วทำไม
ครอบครัวพี่ทำไม
ทำไม
อย่ามันไม่มีเหตุผลนะอุรสา
ไม่ต้องเลย ไม่ไปไม่ไปไหนทั้งนั้นนั่นแหละ
แล้วจะเอายังไงล่ะ พี่ไม่ไปเชียงรายแน่นอน อุรสาก็ไม่ยอมไปเมืองไงกับพี่ใช่ไหม
ใช่
งั้นเอางี้แล้วกัน นี่ก็จะมืดแล้วด้วย เดินทางก็คงไม่ทันแล้วล่ะต่างคนต่างรักผูกกระท่อมนอนกันที่นี่ไปเลย
ก็ดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาค่อยว่ากันว่าจะไปไหนแต่พี่ไม่ไปเชียงรายแน่นอน
อุรสาก็ไม่ไปกับพี่นั่นแหละ นอนอยู่ที่นี่นั่นแหละ
พี่จะไปเอารางวัลคนเดียวไม่เรียกอุรสาเนี่ย
หนู ไปด้วย ไม่ยอมหรอก
ทีอย่างนี้มาตามนะ ขอบคุณนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับตอนนั้นเจ้าของรางวัล
ขอบคุณ มีคนสวยนะครับ มานี่มา
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวผูกกระท่อมนอนกันที่นี่เลยนะ พรุ่งนี้ตื่นมาอุรสาต้องไปเมืองงายกับพี่เข้าใจไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันก็แล้วกัน
อะไรนะ
นอนก่อน
เดี๋ยวว่าค่อยว่ากันก็แล้วกัน
มันดึกแล้ว
ขอบคุณรางวัลด้านหน้าเวทีด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เปิ้ลนะครับ
ขอบคุณนะคะ
มามามาแต่ว่านอนกลางป่าเนี่ย ยุงมันจะเยอะหน่อยนะอุรสา ทนไหวใช่ไหมล่ะ
ไหวอยู่แล้ว
ห้ามบ่นแล้วกัน
นอนดีกว่าง่วงแล้ว
มามาอ่ะนอนนอนนอน
อืม
นอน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 
อืม อุ้ย เล่นอะไรเนี่ยพี่ โอ้ น
อุรสา
อะไร
พี่ว่าในป่ามันก็ เงียบดีเหมือนกันนะ
ทำไมเล่า
มันก็ไม่ค่อยมีใครพลุกพล่านนะ
ก็ก็มันอยู่ในป่าไง
มีเราแค่สองคนเอง
ใช่ ฮะ
เออ
เฮ้อ เฮ้ออะไร อะไรของพี่เป็นอะไร เจ้าเข้าเหรอ
ก็ ไม่อุรสาก็ ก็ที่ เขาทำกันน่ะ
น่าเกลียด
อ่ะรู้เหรออะไร
หอมแก้ม
แหมน่าเกลียด เห็นโดนอยู่ทุกเรื่องเลย
อะไร
โดนหอมแก้มไง
น่าใจไง
จะน่าเกลียดยังไง
เอ้ยนอนสิ นอนได้แล้ว เฮ้ย
ไม่ทำจริงเหรอ
ไม่
อ่ะนอน
พี่สยม
อ่ะนอนนะ
บอกว่าให้นอนไง
พี่นอนในห้องเรียนมาแล้ว
อุรสาก็นอนมาแล้ว นอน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  พี่สยม พี่สยม ฉันขอโทษด้วยนะ
จ้ะ อุรสา เป็นอะไรอ่ะ อุรสา อุรสา
เออเออ
อุรสา
เออ
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยกลับมาอุรสา
พี่
เป็นใคร
ทำไมหรอ
นอนน้อยใช่ไหมอุรสา
ใช่
อุรสาอยู่ดีๆอุรสาก็
ทำไมเป็นอะ
ร้องอะไรออกมาก็ไม่รู้พี่ตกใจเลย
ใครอะใครร้อง ไม่มี
อ๋อแค่นี้ เจ้าที่นะ
ไม่ได้ยินเลยง่วงนะเนี่ยนอนนะ นอนนอน
ละเมอเหรออุรสา
เออนอนนอน
อะไร อะไร
พี่จ้องหน้าอุรสาทำไม
พี่หลับตากระต่าย
โอ้โหหลับสนิทไปเถอะฉันตกใจหมดเลยตื่นมาก็เจอพี่กลางป่าแบบนี้ นึกว่านอนเลยเข้านอน
พี่หลับอยู่โจรมันจะได้ไม่กล้ามาปล้นนะ
หลับตา คำสั่ง เดี๋ยวก็ทุบ ดื้อจังเลย
โหจริงๆเลยนะ
เดี๋ยวแค่นี้
ตัวเนี้ย
นอน
อ่าอ่านอนก็นอน
จะเลิกตีสองเหรอ
เลิกทุกคืนอยู่แล้วตีสอง
พี่สยม อุรสาขอโทษด้วยนะพี่ อุรสาก็ไม่อยากทำแบบนี้
อืมอืมอืม
ยกโทษให้อุรสาด้วยนะ
จ้ะ
ตังค์ไม่เอาใช่ไหม
หืม <laughs> อุตส่าห์ไว้พี่สิงานพี่ไม่นอนนะ เดี๋ยวเลิกตีสามเลยวันนี้ไม่ได้ตังค์อ่ะ
เอาไป
แล้วหายไปไหนห้าพันหายไปไหนอ่ะ
โน่นอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
แหมขี้งกนะ
ใจหายแวบเลย เดี๋ยวหลับก่อนสิโอ้โหยังไม่ทันหลับเลยเก็บตังค์อยู่เนี่ย
มันช้า
รีบไปไหนกลัวบ้านหายไง
มันช้า
นอนแล้วนอนแล้ว
นอนลูกนอนเอ
ก่อนแล้ว
อุรสา นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย เสียงทหาร เชียงราย ดัง มี ขยับ กายเฝ้า ฟังเสียง โยธี แน่ดี พ่อเจ้า อยู่ บ่ไกล คนึงนึก ถึงตัวให้มัวมอง ได้คู่ครองลูกศัตรูอยู่ยากไร แม้ บิดาพบหน้า ข้า บรรลัย ต้องตัดไฟก่อนลมกระเพื่อ พา ย เฝ้า ตรองตรึก นึกคิดหาช่อง จำจะต้อง จับสยม ไปเอาหน้า แสน รักผัว ใจหนึ่งกลัวพระบิดา แก้ปัญหา ปลดปลอด ขอรอด ตาย ขอโทษด้วยนะ พี่สยม อุรสาไม่ได้อยากทำแบบนี้เลย ยกโทษในอุรสาด้วยนะพี่ อุรสาจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆอย่าถือโทษโกรธอุรสาเลยนะ
อะไร อุรสา อะไรเนี่ยอุรสา อุรสาทำอะไรเนี่ย มาพี่แบบนี้ทำไม อุรสา เธอเป็นผู้หญิงใจผุกหรือ แม่อุรสา
พี่สยม
ใช้เหลี่ยมเล่ห์ เสน่หา ใช้ มายามายั่ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ทำมายาว มายั่วให้เพลอ ตัวนอนหลับ
ก็พี่ไม่ไปดีๆ
ทำกับกรอก หลอกจับเธอนี้นับ ว่าชั่ว
พี่สยม
ทำใจอ่อน
นี่
นอนเบียด
อะไรเนี่ย
ทำหน้าเกลียด น่ากลัว
เพราะว่าพี่ดื้อแบบนี้ไงอุรสาเริ่มทำแบบนี้
แล้วทำไมต้องมัดพี่ด้วยจะพาพี่ไปไหน
ก็พี่ไม่ยอมไปดีๆอ่ะ
อุรสา อุรสา ทำแบบนี้ทำไม
เราหน้าใส
อุรสา
จะให้ตั้ม
ทำแบบนี้ทำไม
ก็เพราะว่าทำเพื่อพ่อ ท่านติดบ่วง เราลวงล่อเพราะท่านนั้นก่อกรรมชั่ว เราก่อกรรม ทำผิดเพราะ เราคิดกตัญญูนี่ถึงเราจะรักแต่เราก็รู้
รู้อะไร
ไม่เอาศัตรู ทำหัว
ไม่ทำ
ความแค้นเรา ดุเดือดเหมือนต้องจับเชือดลูกวัว
ใครเป็นลูกวัว
พี่ไง
พี่เป็นคนนะ
ไปเลย
พาพี่ไปไหน
ไปเชียงรายไงเล่า
พี่บอกว่าพี่ไม่ไปยังภาษา
พี่ต้องไป
พี่ไม่ไป
บอกว่าให้ไปไง
โอ๊ย
จะไปไม่ไป
ภาษา
ไปเดี๋ยวนี้นะ
เป็นโอกาสของพระราชธิดานามว่าอุราส
พี่ไม่ไป โอ๊ย
ไป
า
พี่ไม่ไป
ไป
พยายามจับตัวราชบุตรสนมไป
โอ๊ย
เอาแล้ว